Hello everyone, welcome to study English with San English Channel. สบายดีมาทุกคนมื้อนี้มาเหรียนภาษาอังกฤษกับช่อง San English Channel ซึ่งบทเรียนมื้อนี้พวกเฮาจะนําเสนอเกี่ยวกับการอ่านการออกเสียงการแปลชื่อแต่ละเดือนเป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาลาวซึ่งในปีหนึ่งมันจะมี12เดือนซึ่งภาษาอังกฤษได้อ่านว่า In one y a there are 12 months เรามาเริ่มเดือนทาอิดกันเลย January January เดือนมังกรหรือว่าเดือนหนึ่ง February February เดือนกุมภาหรือเดือนสอง March March แปลว่าเดือนมีนาหรือเดือนสาม April April แปลว,ว,ว่าเดือนเมษาหรือเดือนซี May May แปลว่าเดือนพฤษภาหรือเดือนห้า June June เดือนมีทุนาหรือเดือนหกจูไลนูนไลแปลว่าเดือนกรกฎหรือเดือนเจ็ดออกกัส,ออกกสแปลว่าเดือนสิงหาหรือเดือนแปด s e p บ e m ์เซ s e ทมเบอร์ แปลว่าเดือนกันยาหรือว่าเดือนเก้า october october แปลว่าเดือนตุลาหรือว่าเดือนสิบ november november แปลว่าเดือนพฤศจิกหรือว่าเดือนสิบเอ็ด Dee-seamber Dee-seamber แปลว่าเดือนธันวาหรือว่าเดือนสิบสองก็ที่ผ่านมานั่นก็คือการฝึกอ่านฝึกเว้าและพร้อมคำเปลอยากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่กำลังเริ่มต้นเฮียนหรือเฮียนภาษาอังกฤษที่ยังบทันเก่งกนะคลิปนี้ก็จะพอเป็นแห่งใจ หรือเป็นแห่งสวยน้อยใดแนวใดแนวหนึนนน่งสวยให้ทุกคนในเริ่มต้นการเราาียนภาษาอังกฤษก็คนเริ่มต้นจากสิ่งที่ง่ายๆก่อนคันหฮาไใดสิ่งง่ายๆแล้วค่อยๆพัฒนาไปเพื่อให้มันเฮาเก่งขึ้นใดทุกๆมืออย่าลืมก็คือว่าต้องภาษา,าอาังกฤษตปะบ่อดต้องเรียนทุกๆมือเลยห้ามปะปะแม่นเฮาจะลืมก็จบลงไปแล้วสำหรับบทเรียนในมื้อนี้อย่าลืม ทุกกำลังใจของทุกคนทุกไล่ทุกเชร์วนแต่มีคุณค่าต่อพวกเราเหตุให้เรามีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปสุดท้ายนี้ขอฝากกดไล่์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน Thank you for watching